เลขท้ายบัตรประชาชน บอกอะไรกับดวงคุณ เชื่อไหม เลขท้ายบัตรประชาชน ซ่อนพลังลับที่ส่งผลกับเส้นทางชีวิตคุณ เลขท้ายสองตัว บอกได้ถึงพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ ถ้าคุณมีเลขเหล่านี้ในบัตร หกสี่ ดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ห้าหก ได้รับการช่วยเหลือที่ไม่คาดคิด เก้าห้า ความสำเร็จจากการพยายาม สอง สาม เสน่ห์แรงมีคนเมตตา เลขแค่สองตัว แต่ส่งแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าที่คุณคิด ถ้าเลขท้ายของคุณตรงกับเลขมงคลนี้ หรือคุณอยากเปิดรับพลังบวกใหม่ๆ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ว่า เปิดรับพลังบวก แล้วมาเริ่มต้น สร้างเส้นทางใหม่ไปด้วยกันครับ หากเรื่องราววันนี้ช่วยเติมพลังใจให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้คนที่คุณรักนะครับ แล้วเจอกันใหม่ เราจะเติบโตไปด้วยกัน